นักเรียนสิบอย่างอาจารย์ไปทุกที่อาจารย์จะสอนกับนักเรียนทุกคนให้เราเนี่ยหักคะแนนตัวเองสมมุติตอนนี้เราทุกคนมีสิบคะแนนเหมือนกันหมดทุกคนเก็บไว้ในใจนะสิบคะแนนแล้วลองนั่งนับนิ้วดูก็ได้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกกฎเกณฑ์สิบข้อในสิบข้อนี้ถ้าใครทำผิดข้อไหนให้หักลงทีละนิ้วผิดข้อที่หนึ่งหักออกนิ้วหนึ่งผิดข้อที่สองหักออกอีกนิ้วหนึ่งผิดข้อที่สามหักออกอีกนิ้วหนึ่งดังนั้นตอนนี้อาจารย์ให้ทุกคนมีสิบคะแนนเต็มเท่ากันหมดนะแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าตัวเองจะเหลือกี่คะแนนสิบอย่างเนี้ยหรือสิบคะแนนเนี้ยที่อาจารย์จะบอกเราจะให้เราเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเลยใครมีสิบอย่างนี้เรียกว่าคนสันดานดีใครขาดจากสิบอย่างนี้เรียกว่าสันดานเลวอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์จะให้เราเป็นเกณฑ์วัดแล้วและให้เราจำพยายามจำสิบอย่างนี้ให้ได้นะในสิบอย่างนี้เป็นตัววัดความดีความเลวในตัวเราเองไม่ต้องสารแหนไปวัดคนข้างๆนะไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาเอาตัวเองพอไม่ต้องไปบอกว่ามึงเลวมึงดีไม่ต้องเอาตัวเองสิบอย่างเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามสี่แล้วก็สามอย่าตีเลขนะอ่าอีนักเรียนนะมันไม่ตีเลยอีพวกผู้ใหญ่เนี่ยตัวดีเลยนะอย่าตีเลขนะสามอย่างทางกายสี่อย่างทางวาจาอีกสามอย่างทางใจทีนี้สิบอย่างนะมาวัดดูว่าเราจะเหลือกี่ข้อตัดคะแนนตัวเองดีๆนะซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะสามอย่างทางกายหนึ่งละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตบยุงก็ไม่ได้นะตบยุงก็ไม่ได้นะอ่านั่งบี้มดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะห้ามละเว้นจากการฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์เนี่ยลักษณะยังไงมีเจตนามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เช่นยุงบินมากัดเราเอ้ยเราไม่กลับมาดีกว่าเป่ามาแทนเป่าอย่างนี้นะแค่เป่ามันโอเคมันบินหนีไปแล้วอันนี้เรียกว่ามีเจตนาเป็นเครื่องละเว้นจากการฆ่าสัตว์แล้วถ้าใครสามารถทำอย่างนี้ได้รอดได้คะแนนยังรักษาคะแนนข้อแรกไว้ได้ใครยุงบินมาปุ๊บตบหัวเข้าไปทันทีเลยอันนี้หักเลยหนึ่งคะแนนนะอ่าใช้ให้คนอื่นตีให้ก็ไม่ได้นะมึงมึงอาจารย์สั่งมาเดี๋ยวกูขาดคะแนนตีให้กูหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะโดนหักคะแนนอ่ะข้อที่หนึ่งผ่านไปละเว้นจากการฆ่าสัตว์ข้อที่สองละเว้นจากการลักทรัพย์ขโมยขโมยขโมยยางลบเพื่อนก็ไม่ได้ขโมยปากกาเพื่อนก็ไม่ได้นะมึงจะไปขโมยปากกงปากกากระเป๋าดินสอรองเท้าชาวบ้านเขาไม่ได้นะขึ้นชื่อว่าขโมยทั้งหมดนะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครขโมยแม้แต่ของเพียงเล็กน้อย หลักเกณฑ์ของการขโมยเป็นยังไงไปเอาในของที่คนอื่นไม่ได้ให้มาเป็นของเรา มึงไปขโมยมะม่วงข้างบ้านก็ไม่ได้นะ เออเกิดเปรี้ยวปากอยากกินขึ้นมาก็ไม่ได้นับว่าเป็นการขโมย ขโมยเงินพ่อเงินแม่ก็ไม่ได้นะไปแงะกระปุกเขาไปหยิบเหรียญหยิบเงินเขาไม่ได้นะ ถ้าเอามาเรียกว่าลักทรัพย์ ถ้าใครไม่ทำยังเหลือข้อนี้อยู่ถ้าใครทำตัดออกอีกหนึ่งคะแนนละเว้นจากการลักทรัพย์ ข้อสามละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกามเนี่ยเช่นอะไร เราเนี่ยไปเอาของของคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเรา อ่า เช่นเขามีแฟนแล้ว แล้วเราเนี่ยอยากได้แฟนเขาเอ้ยแฟนมึงหล่อดีกว่ากูขอแฟนมึงดีกว่าอย่างเงี้ยเราไปเอาแฟนเขามาเป็นของเราไปแย่งเขามา เขามีเจ้าของแล้วอันนี้ใครทำผิดข้อนี้ด้วยข้อสามห้ามทำนะทำไม่ได้ใครทำตัดออกอีกหนึ่งคะแนน ไม่ว่าเราจะมีแฟนไม่มีแฟนไม่เกี่ยวนะแต่เราไปเอาคนที่มีเจ้าของแล้วคือแฟนมาเป็นของเรา บวกอีกหนึ่งอย่าง เวลาคบกัน เขามีเจ้าของคือพ่อคือแม่ คือพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชาย ถ้าเขามีผู้ปกครองอยู่เราจะไปเอาเขามาเป็นของเราต้องขออนุญาตก่อน ถ้าไม่ขออนุญาตเรียกว่าประพฤติผิดในกาม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะคบใคร นะจะไปทำอะไรกันต้องทำอะไรก่อนขอพ่อขอแม่เขาก่อนนะขอผู้ปกครองเขาก่อนนะ ถ้าใครในนี่นี้มีแฟนคบกัน แล้วไม่ได้ขออนุญาตพ่อแม่เขาข้อนี้หักออกหนึ่งคะแนน หักด้วยนะต้องหักด้วยพ่อแม่เขาไม่รับรู้คบกันหลบหลบซ่อนๆโดนด้วย อ่าอันนี้ข้อที่สาม จบไปแล้วสามอย่างแรกทางกาย สามข้อใครยังเหลือใครยังเหลือสักข้อหนึ่งบ้างไหม สามข้อนี้มีใครเหลือโอ้ยยังเหลือสองเว้ยยังเหลือสองยังเหลือยังเหลือหนึ่งเหรอใครบ้างไม่เหลือเลยสักข้อตอนนี้สามข้อแรกเอาเฉพาะสามข้อทางกายอย่างเดียวนะใครบ้างหักนิ้วตัวเองจนหมดเหลือศูนย์แล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้วหักไปแล้วสาม